สวัสดีครับนักเรียนนักศึกษานะครับ วันนี้ผมก็จะมา บรรยายหัวข้อการออกแบบสายอากาศแบบยากินะครับ จากโครงสร้าง ของเจ้าตัวยากินี่นะครับ มีองค์ประกอบต่างๆนะครับ แล้วก็สามารถที่จะคำนวณได้ต่อไปนี้นะครับ ครับในการออกแบบนะครับสายอากาศแบบยากินี่นะครับ ก็จะมีโครงสร้างนะครับ โครงสร้าง นะครับ มีตัวยึดนะครับ มีตัวยึดนะครับ มีตัวยึดเป็นท่ออลูมิเนียมเนี่ยนะครับ เป็นท่ออลูมิเนียม เป็นตัวยึดนะบางครั้งเราก็เรียกบูมนะครับ แล้วก็จะมีส่วนด้านหลังเนี่ยนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นท่ออลูมิเนียมนะครับ ที่เราเรียกว่าตัวสะท้อนนะครับ หรือตัว reflect เนี่ยนะครับ สะท้อนนะครับสำหรับสะท้อนคลื่นเข้าไปยัง ตัวรับนะครับ ตัวรับที่เป็น dipole เนี่ยนะครับ ดัดโค้ง อย่างนี้เราจะเรียกว่า folded นะครับ folded dipole นะครับ มีสองขั้วนะครับ ดัดโค้งนะครับ แล้วก็จะมีส่วนชี้ทิศทางนะครับ เพิ่ม gain นะครับ เพิ่ม gain มัน ครับ ถ้ามี director จำนวนมากขึ้นก็จะมีอัตราการรับที่สูงขึ้นนะครับ ถ้ามีองค์ประกอบอย่างนี้เรา1 2 3 4 5 อย่างนี้นะครับ เราจะเรียกมันว่า 5e นะครับ 5e งั้นตัวนี้ก็เป็นตัวรับนะครับ ตัวรับนะครับ ตัวนี้ตัวชี้ ทิศทางมันนะครับ ด้านหน้านะครับ สำหรับมันไป ตามทิศทางของมันนะครับ ด้านหน้านะครับ ดังนั้นนะครับเราก็สามารถที่จะคำนวณนะครับคำนวณหาความยาวของตัวรับเนี่ยนะครับ ที่เราเรียกว่า folded dipole กันนะครับ มาจาก สมการ lambda ส่วน2เนี่ยนะครับ คือความยาวคลื่น นะครับหารด้วย2นะครับ ส่วนตัวสะท้อนนี่นะครับ ก็จะ เห็นได้ว่านะครับมี ความยาวนะครับ จากภาพก็จะมีความยาวกว่า ตัว folded dipole นี่นะครับที่ 5% นะครับ ก็จะเขียนได้ว่า lambda ส่วน2นะครับบวกกับอีก 5% นะครับของความยาวคลื่นนะครับความยาวคลื่น สำหรับชุดนี้ก็ ชุด director นะครับ director เนี่ยครับ ก็จะเห็นว่าสั้นกว่านะครับสั้นกว่า สั้นกว่าก็สามารถที่จะคำนวณได้จาก แลมดาส่วน2นะครับลบด้วย 5% ของเจ้าตัว ความยาวคลื่นเนี่ยนะครับ ก็สามารถคำนวณนะครับ แลมดานะครับแลมดา เท่ากับนะครับ แลมดาเท่ากับ ความเร็วแสงนะครับหารด้วยความถี่ที่เรา ต้องการนำไปใช้นะครับความถี่นะครับ ผมก็จะยกตัวอย่างเช่นเมื่อเรา คำนวณที่500เมกนะครับ500เมก ช่วงย่าน UHF นะครับ ก็จะได้เท่ากับความเร็วแสงนะครับค่าคงที่เลยนะครับ13คูณ10กำลัง8เนี่ยนะครับหารด้วยความถี่นะครับ500เมกนะครับ ก็คือ10ยกกำลัง6นะครับ6ตัด8ก็จะได้เท่ากับ300นะครับ หารด้วย500ดังนั้นนะครับก็จะได้ที่ 0.6 มีหน่วยเป็นเมตรนะครับมีหน่วยเป็นเมตร ในกรณีที่จะทำให้เป็นเซนนะครับก็คูณ100เข้าไป ก็จะได้ที่60เซนติเมตรนะครับ60เซนนะครับ60เซน ดังนั้นนะครับความยาวของเจ้าตัวรับหรือ folded dipole นะครับ ก็จะได้เท่ากับนะครับ60นะครับหารด้วย2นะครับ60เซนเนี่ยนะครับ หารด้วย2ก็จะได้ที่30เซนนะครับ30เซน นี่คือ การออกแบบคร่าวๆของสายอากาศแบบยากินะครับ ครับก็สรุปได้ว่านะครับสายอากาศยากินะครับโครงสร้างนะครับ จะประกอบด้วยท่ออลูมิเนียมนะครับซึ่งด้านหน้าเนี่ยนะครับ ก็จะเรียกว่า director นี่นะครับอย่างนี้มี3ชิ้นนะครับ แล้วก็มีตัวรับนะครับที่เป็น folded dipole เนี่ยนะครับที่แลมดาส่วน2นะครับแล้วก็มีตัวสะท้อนที่เรียกว่า reflect นี่จะยาวกว่านะครับ ก็คือ ที่ บวกอีก 5% ของคลื่นนะครับเข้าไปกับแลมดาส่วน2นี่นะครับ อย่างนี้เราเรียกมันว่า 5E นะครับเวลานักศึกษาไปซื้อก็จะบอกว่าสายอากาศยากิแบบ 5E 14E นะครับก็จะเพิ่ม อัตราการขยายค่า element มากขึ้นนะครับ ครับเจ้าเกณฑ์การรับของสายอากาศแบบยากิก็จะมีรูปร่างรูปทรงของคลื่นนะครับ รูปทรงด้านหลังนะครับก็จะมีกำลังน้อยกว่าด้านหน้านะครับ กำลังน้อยกว่าด้านหน้านะครับ ของเจ้าตัวไดโพลเนี่ยนะครับเกณฑ์มันก็จะอยู่ประมาณนะครับ ที่ 10 ถึง 15 dB นะครับ 10 ถึง 15 dB อันนี้ก็คือ radius pattern ของมัน ดังนั้นนะครับทิศทางด้านหน้านะครับก็จะมีกำลังสูงกว่าด้านหลังนะครับ ด้านหน้า เมื่อหันไปที่สถานีส่งนะครับ ก็จะมีเกณฑ์เพิ่มขึ้นนะครับ สรุปได้ว่านะครับสายอากาศแบบยากินี่นะครับ เป็นที่นิยมนะครับ ที่จะใช้ในการรับสัญญาณทีวีในการที่จะเพิ่มอัตราการขยายหรือเกณฑ์เนี่ยนะครับ ให้สูงขึ้นนะครับ ฝากนักศึกษาทบทวนเนื้อหานะครับ ไว้ด้วยเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ